เจริญพรญาติโยมគ្រប់អស់ทุกคนทุกท่านนะโยมนะ วันนี้อาตมาพามาชมสกายวอล์กของบุรีรัมย์เรานะโยมนะ บุรีรัมย์เราก็มีสกายวอล์กนะโยม แต่มันไม่ได้เป็นกระจกนะ แข็งแรงกว่ากระจกนะโยมนะ เป็นเหล็กด้วยโยม นี่เห็นไหมนี่ มีตะแกรง นี่บรรยากาศโยมนะ เห็นไหมนี่ เราไม่ต้องไปไหนไกลเลยโยมนะ ของดีๆ ที่บ้านเราก็มีให้ดูนะ นี่พามาชมเมืองโยม เพียงแต่ภูเขาเรามันเตี้ยนิดนึงนะโยมนะ ถ้าสูง โอ้โยมนะ แต่ก็พอได้ชมเมืองชมบรรยากาศโยม นี่เห็นไหมนี่ ทางนี้นี่ นี่บรรยากาศนะ ทางนู้นนะโยมนะ เดินขึ้นมาก็มีพระพุทธรูปให้บูชาสักการะบ้านเมืองเราด้วยนะโยมนะ นี่หลวงพ่อองค์พระพุทธสุภัทรบพิตรโยมนะ ที่ประดิษฐานอยู่ ณ วนพุทธยาน โอ้ สะเดยนะ อุทยานเขากระโดงโยมนี่ โอ้ สีทองเหลืองอร่ามสวยสดงดงามโยมนะ นี่เข้ามาบูชาสักการะรับเอาบุญรับเอาพรนะ นี่บรรยากาศในตอนนี้โยมนะ โอ้ ตอนละเงยละเงยโยมนะ นี่ហៅជាកពីល្ងុយโยมนะ นี่มองไปเห็นถึงสนามแข่งรถโยมนะ มอโต GP นะ ทางนู้นก็สนามช้างการีนา โอ้ อารีนาโยมนะ สมัยแต่ก่อนก็สนามไอโมบายโยม ตอนนี้ได้เปลี่ยนชื่อแล้ว ทางนั้นก็จะมองไปเห็นถึงศูนย์ข้าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ของเราโยม นี่ก็มองเห็นหมดเลย ถ้าหากว่าเราขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้นะ นี่แหละโยมนะ บุรีรัมย์เราก็มีของดีของเด็ดให้ดูเหมือนกันโยมนะ หมายถึงบรรยากาศดีๆนะ ช่วงเย็นๆ โยมให้ขึ้นมาสูดบรรยากาศรับธรรมชาตินะ รับแสงโอโซนจากแสง UV โยมนะ จากบรรยากาศนะ ได้วิตามินนะ ทำให้ผิวพรรณผุดผ่องเปล่งประกายโยมนะ เหมือนอาตมานี่เห็นไหมโยมนะ นี่เขาเรียกว่าได้รับแสง USA โอ้ ไม่ UV นะโยมนะ ทำให้ผิวสวยผิวงามนะ กว่าจะดำขนาดนี้ได้ไม่ใช่ทำวันสองวันที่ไหนนะโยมนะ ต้องใช้เวลานะ ก็មានគេមកអានេះមកแข่งฟุตบอล ฟุตអុយនោះមើលនេះ แต่อาตมาเดินลงก่อนแล้วนะโยมนะ เพื่อนเดินลงไปก่อนแล้ว ไม่รออาตมาเลยนะ เจริญพร นี่ในช่วงตอนนี้ก็จะพานะเดินลงนะเขากระโดงโยมนะ โอ้ บรรยากาศ เดี๋ยวเราจะเดินลงไป จับเวลาว่าจะเดินลงไปถึงกี่เวลา ก็เนื่องจากเราไม่ได้เดินมานานแล้วโยมนะ เพื่อนก็เดินลงไปถึงข้างล่างแล้ว นี่บรรยากาศธรรมชาติ ก็มาฝึกการเดินทางโยม เพื่อนะให้ลดแรง เขาเรียกว่าฝึกกล้ามเนื้อนะ ลดโรค ลดภัยโยมนะ นี่เขาเรียกว่าบันไดเขากระโดงโยม บันไดนาคโยม บันไดนาค นี่ก็มีญาติโยมได้มาเดินขึ้นเขากระโดงนะกันในทุกๆ วันโยมนะ เพื่อที่จะมาออกกำลังกาย มาชมบรรยากาศ มาบูชาสักการะหลวงพ่อสุภัทรบพิตรคือกันโยม ก็มีสัตว์หลายชนิดโยมที่นะอยู่บนเขาแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นกระแต กระรอก กระต่าย นี่ไม่แน่ใจโยมนะ นี่บรรยากาศอยู่บนป่าโยม เดินลงไปธรรมชาตินี่สวยสดงดงามมากนะ ในช่วงเย็นๆนี้มันอาจจะ ร้อนนิดนึงโยมนะแต่ อีกไม่นานมันก็จะ ร่มแล้ว นี่นู่นเพื่อนเขาไม่รอเราเลยอ่ะเขาเดินไปก่อนเลยนะนี่ โอ้เหนื่อยนะ นี่เดินมาถึงเกือบครึ่งทางแล้ววะ <laughs> สาธุจ้า นี่โยมนะนี่ โอ้จะเดินเร็วเทนะ เราขามันไม่เร็วโยมนะ เราต้องสปีด เราเดินมา1 นาทีนี้ เราถึงครึ่งทางแล้วนะ นี่ก็ ถือว่าเราทำเวลาได้ดีโยมถ้าวันหนึ่งเราได้เดินขึ้น สักวันละ 4-5 รอบนี้ก็จะทำให้ร่างกาย แข็งแกร่ง นี่ ก็เรียกว่าธรรมะ รักษาใจนะ แต่การออกกำลังกายนี่รักษาสุขภาพโยมนะ ต้องควบคู่กันไปโยมนะ ให้ธรรมะนี่รักษาจิตรักษาใจ ส่วนร่างกายนี่เราก็ต้องรักษาบำรุงดูแลเขาโยมนะ เพื่อจะได้เป็นผลดีต่อการ มาบำเพ็ญเพียรภาวนา ในอนาคตสืบต่อไปตอนนี้เราเดินลงมาประมาณ2 นาทีโดยประมาณโยมนะ พอเราเดินมาถึงชั้นข้างล่างนี่เดี๋ยวก็ เป็นอะไรที่ นะจะได้ลดหุ่นลดความอ้วนไปด้วย สุสูสังลปเตปัญญังโยมการสั่งสม ซึ่งบุญนี้ก็นำสุขมาให้โยมนะ ทำให้เราห่างไกลจากโรคาพยาธิ พวกโรคนี้ก็ร่างกายของเราก็ โดยทั่วไปแล้วเราก็รู้ว่าเป็นรังของโรคอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็เดินมาถึงอย่างชั้นล่างแล้ว เนี่ยอย่าเพิ่งไปเราถ่ายรูปไปก่อนนี่ เดี๋ยวนี้มากับเพื่อนโยมนะเขามี หลังจากที่เราเรียนเสร็จ เราก็เดินมา นี่พามาชม นะบรรยากาศตอนนี้ <laughs> โอ้นะ2 นาทีเกือบ3 นาทีโยมที่เราเดิน มา โอ้บรรยากาศสวยงามมากโยมนะ เจริญพรเนอะ